ทุกคน <laughs> ผม <laughs> คือผมไม่อยากทำแบบนี้ <laughs> แต่ว่ามันอดใจไม่ไหวจริง คือทำภารกิจด่วน4ภารกิจให้สำเร็จ ในขณะเล่นเป็นทีมในช่องเขา คือตอนแรกอะผมกะว่าจะกดเป็นทีม ผมกดไป1เกม กดผิดครับ ไปกดเล่นคนเดียวปะทะสควอต ทำได้1ภารกิจ แล้วก็ค้นพบว่าภารกิจอื่นๆที่เหลือในแผนที่อะทุกคนรับกันแล้วก็ไปทำกันไวมาก ตี้อื่นๆ ไม่ไหวจริง <coughs> ผมก็เลย กะว่าจะเป็นหนูครับ จะเป็นหนูท่อ เอาสไนไปดักยิงหัวเขา <laughs> โคตรดักยิงหัวเขาตอนที่เขามารับภารกิจ คือถ้าเขามาเป็นทีมเนี่ย ก็น่าจะยากอยู่ เพราะถ้าเกิดยิงเสร็จแล้วอ่ะ เขาจะหาเรา จะแบบเพื่อนเขาจะหาเรา ก็น่าจะยากอยู่ แต่ว่าจะลองดู ไปลองกันดีกว่าว่าเป็นไง <laughs> มาเริ่มกันดีกว่า เป็นที่บอร์ดอันนี้ ให้ตายสิ เดี๋ยวแกลาคิวฉันไอ้บอทอีกตัวหนึ่ง มีของอะไรดีไหมอะ ไอไปนะลุง ผมจะไม่ทำร้ายลุงหรอก โห แม่ เสียงไอมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆว่ะ <laughs> ลุงจะมาเดินมองผมทำไม แล้วตอนแรกใครมันบอกว่าจะไม่ทำลายลุงวะ ชั่วชิบหายคนเนี้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็หาฟาร์มบริเวณรอบๆไปเรื่อยๆนะเพราะว่ารอคนมันนานแล้วผมก็แบบทำอะไรแบบเฉยๆไม่ค่อยได้สมาธิสั้นประมาณนั้น ผมก็เลยหาฟาร์มของไปเรื่อยๆจิปาถะเล็กๆน้อยๆจนกระทั่ง ได้ยินเสียงเท้าวิ่งแบบวิ่งตรงมาทางผมเลยผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่บอทแล้วเพราะว่าตีก่อนนั้นที่เรายิงไปเป็นบอทเลยคิดว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่บอทแล้วน่าจะเป็นผู้เล่นมากกว่าเดี๋ยวลองดูกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง ได้แล้วเว้ยทุกคนหนึ่งคิวบันทึกอยู่ว่าโอเคบันทึกอยู่ <laughs> แต่ อย่า เฮ้ยของดีเนี่ย โหเกาะลำตัวคุณพี่ มาทำอะไรมาครับเนี่ย นี่ของดี เชี่ย จริงป่ะ โอเคนะของดีให้ตายสิ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อนเขาแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีใครมาเลยไม่มีใครสนใจเขาทั้งนั้น แล้ว quest อะมันก็ดันรับไปแล้วด้วย ซึ่งผมยิงช้าไปนะรู้สึกว่า ก็เลยทำการเก็บข้าวเก็บของออกจากแมตช์นั้นไปเลยเพราะว่ามันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วมันเขาแย่งภารกิจเราไปแล้วอะ เวรกรรมแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ได้ศพเขามาอยู่ ถือว่าศพเขานี่ก็ดีระดับหนึ่งเลยนะ พูดอยู่ทุกคนเขามีระเบิดแสงอเนกประสงค์ตั้งสองอัน โอ้โห